สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเกดนะคะ ในช่องลูกเกดค่ะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ27ธันวาแล้วนะคะ เริ่มเป็นแบบช่วงปลายปีแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เกดก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดได้นะคะ อุ๊ย แมวร้องอีกแล้ว ก็คือวันนี้เนี่ยเกดก็เลย วันเกิดเพื่อนเกดเนี่ยจริงๆเป็นวันที่ 29 เป็นวันอังคาร ซึ่งเกดก็ไม่รู้ว่า เพื่อนเนี่ยจะได้มีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้มีโอกาสแบบเจอกันหรือเปล่า ซึ่งวันที่ 25 ที่ผ่านมาเนี่ย คือเกดเนี่ยก็มีไปกินเนื้อย่าง แล้วก็มีไปเลี้ยงแบบเหล้านิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ เพื่อนอะเลี้ยงเนื้อย่าง แต่ว่าเกดอะเลี้ยงแบบพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ ก็เลยคิดว่าจะพามันไปเลี้ยงกาแฟไปเลี้ยงไอติมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเกดจะไปที่ไหนแต่เกดคงไปห้างใกล้บ้าน ทุกคนก็อยากเห็น สวัสดีก่อนเร็ว ก็คือกลายเป็นว่า จริงๆจะกลับบ้านแล้วจะฝากน้องไว้กับพี่คนนึงใช่ไหมนี่ก็เลยไม่ได้ฝากแล้วก็เลยต้องเลี้ยงเอง วันนี้เกดหนีเที่ยวก่อนนะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ทุกคนดูนี่ดูแมว มันตามเกดจริงๆนะทุกคนดูเด็ดูเด็ ตามเก่งมากเลย แต่ก็คือฝากรอยเห็นปะเห็นรอยไหม เห็นรอยปะ ฝากรอยไว้ดูเดี๋ยว แล้วหนูจะออกไปยังไง อุ้ยผ้ายังไม่ได้พับเลย ก็คือแมวทำคลิปขยุยไปหมดแล้ว อะไรกองไว้นั่งหนาก็ไม่รู้ อุ้ยโชว์ไข่ โชว์ไข่หน่อย โชว์ไข่ เฮ้ยรักอะแต่ก็กัด แล้วก็ฝากรอยแผลไว้ จะทิ้งไว้คนเดียวเนี่ย อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะ คนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะเกาพุงก่อน ไม่อยากให้ไปเหรอ ไม่อยากให้ไป อยากมีเพื่อนเล่น เดี๋ยวปีใหม่ก็เป็นของเราคนเดียวแล้วเนี่ย เกาพุงเกาพุง น้องไม่ใช่แมวตัวเมียนะคะ แต่นมแบบเห็นชัดมาก น้องเป็นตัวพ่อ งา ไปเลย ดูสิ เนี่ยอะไร ทรายแมวทุกคนดูดิกระเด็นมาถึงนี่ นะแสบนักไอตัวแสบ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  ตัวแสบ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  ไข่ใหญ่ ไปแล้ว กินเชอร์รี่ไหม ค่ะทุกคนตอนนี้เกดก็มาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแบบพาเพื่อนไปกินกาแฟนะคะ แล้วก็ พาเพื่อนไปแบบ ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแบบวันเกิดนางนะคะ ก็เพราะว่านางกลับบ้านประมาณ30 31เนี่ยนะเกดไม่แน่ใจ วันนี้ก็คือพาไปช็อป เดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันดีกว่าว่าเกดไปช็อปอะไรมาบ้าง วันนี้นะคะ ก็คือไปซื้อนี่เลยค่ะ ฮังเซงโกค่ะ คือเป็น cushion ยาย่านะคะ เยวาดำ คือเกดไม่ได้ซื้อกับขวดที่มันมีแพ็กเกจมา เพราะว่าทางสาขาบอกว่าเจ้าตัวแบบ 699 ที่มันมีแบบตลับมาเนี่ย คือมันหมดแล้วเกดก็เลยซื้อแบบ refill มาใช้นะคะ อันนี้ 419 บาทนะคะ แต่ลด 5% ค่ะ ก็จะเหลือแค่ 400 บาทนะคะ แต่ว่าน่าจะเหลือประมาณ 439 บาท เอ้ยไม่ใช่ 498 บาทค่ะ แล้วก็ ซื้อ 2 อันนะคะกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้เขาแถมมาให้นะคะ มันเป็นมาสชีสนะคะเป็นอะโวคาโด น่าใช้มากเลยนะคะพี่เกดแล้วเขาก็ยังแถม นี่ซื้อของมาแล้วเขาก็แถมนะ ไม่ได้แบบว่าซื้อ เขาก็แถมแบบเป็นโลชั่นนะคะตัวนี้ แล้วก็มีเป็นครีม เขาบอกว่าให้ทาโลชั่นก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมผิวเราก็จะดี อันนี้ก็คือ ของ The Face Shop นะคะ ซึ่งเกดเนี่ยก็เป็นสมาชิกของ The Face Shop อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในเดือนเกิดเนี่ยซื้อของชิ้นแรกแล้วซื้อของชิ้นต่อไปเนี่ยลด 50% นะคะ ทุกคนคือดีมาก แล้วก็ไปวัตสันค่ะ ไปวัตสันก็หมดไปกับสิ่งนี้ก็คือเป็น Micellar Water นะคะ เกดชอบของนีเวียตรงที่มันมีกลิ่นกุหลาบค่ะทุกคนหอมชื่นใจนะคะ แล้วก็นี่ลดราคาอีกแล้วนะคะ กันแดดของ Banana Boat ตัวนี้เกดชอบมากมันเป็นเนื้อแบบ ทาไปแล้วมันซึมไวแล้วก็มันไม่ทิ้งคราบขาวนะคะ แล้วก็มันแบบเป็นผิวไปเลย แล้วก็มันดูเป็นผิวเราอะแล้วก็กันแดดได้ดีนะคะ เกดใช้ตัวนี้เป็นแบบ Daily Moisture นะคะ ใช้ได้ทุกวันแบบ SPF 50 มันดีนะคะทุกคนอันนี้ปราศจากแบบ อะไรเขาเรียกอะไร oxybenzone นะคะ พาราเบนแล้วก็น้ำมัน แล้วก็แอลกอฮอล์ไม่มีด้วย คือผิวบอบบางอ่ะดีมาก มันใช้ได้ทั้ง พูดไม่ถูกเลย มันใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะทุกคน มันดีมากเลยนะคะ แล้วก็ เกดก็ไปซื้อนี่เลยค่ะลิปสติกมา ก็คือทุกคนเห็นสีปากเกดไหม คือเกดอะจริงๆ สีปากเกดใช้ 4U2 เบอร์ 2 นะคะ เป็นรุ่นที่เป็น You Are Mine by 4U2 รุ่นเนี้ยเนี่ย มันเป็นรุ่นที่เขา เรียกนะ Celebrate หรอหรือเขาเรียกอะไรนะ co กันกับ Beauty Blogger นะคะ อันนี้เป็นสีรุ่นลิกะก็คือของคุณลิกนะคะ คือเกดอะชอบสีนี้ แล้วเกดก็อันนี้เกดก็ไม่เคยใช้ I Heart You by 4U2 ตัวนี้มันเป็นลิปรูปหัวใจ อันนี้มันเป็นสีแดงนะคะ ชื่อสีว่า Havana Night นะคะเบอร์ ทุกคนแล้วก็เราได้มาสชีตมาอันนี้ของโลจูคีซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะได้มาตัวหนึ่งนะคะ เป็น hydrogel mask คอลลาเจน Poreless นะคะ ตัวนี้มีแบบวิตามินตั้ง 7 ชนิดเนี่ย แล้วก็มันเป็น hydrating อะค่ะ ตัวนี้เป็น Rice Poreless นะคะ ก็คือ 2 ตัวน่าใช้ใช่ไหม packaging มันดูน่าใช้มากๆ ยังไม่หมดนะ จริงๆซื้อมา3ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นเก่า มันเป็น Premium Repair Poreless อันนี้ราคา 30 ตัวนี้ราคา 32 บาทนะคะ ส่วน 2 ตัวนี้ราคา 34 บาท ลดราคาค่ะเลยซื้อมาเป็นสาวน้อยที่แบบแพ้การลดราคา และนี่นะคะเป็น ดีโปรแกรมค่ะทุกคน ซึ่งดีโปรแกรมอ่ะ อันนี้เป็นแค่ขนาดทดลองนึกออกไหม ซึ่งปกติมันจะราคา 590 บาท แต่อันนี้มันราคาแค่ 99 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ตัวนี้มันจะเป็นดีโปรแกรม Whitening Clear Set เกดมีตัวเดิมเป็นสีชมพูค่ะ เป็นตัวเหมือนเป็น Moisture นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Whitening นะคะ เกดจะมาลองใช้ ตัวหนึ่งมันจะเป็น โลชั่นนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น Emulsion นะคะ เนื้อเข้มข้นขวดเล็กนะคะ เป็น Emulsion ขวดใหญ่เป็นโลชั่น ซึ่งใช้ดีมากค่ะทุกคนเกดใช้ตัวสีชมพูแล้วรู้สึกว่า มันช่วยให้ผิวชุ่มชื่นดี แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มแบบความกระจ่างใส แต่เกดอยากได้แบบความกระจ่างใสนิดนึง ก็เลยซื้อมานะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ซื้อมานะคะ มันซื้อหนึ่ง มันไม่ได้ซื้อ1แถม1 แต่เขาบอกว่าถ้าซื้อ2ชิ้นที่เป็นสินค้าตาวัตสันเนี่ย มันจะเหลือแค่ 99 บาท นี่นะคะ ตัวนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นชีสแต่แหละ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นวิปนะคะ คือเกดชอบใช้วิปเนี่ยนะคะ ผ้าเปียก แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือน ใครที่เป็นสมาชิกวัตสันซื้อของครบ ตามจำนวนเขาแบบ 300 บาทอะไรเงี้ย ก็จะได้ส่วนลดถูกไหม ก็จะได้สิทธิ์แลกซื้อ ไม่ใช่ส่วนลดสิทธิ์แลกซื้อ เกดก็แลกซื้อตัวนี้มานะคะ เป็น Mitsumi UV Water Serum นะคะ 100% ตัวนี้ Non Chemical นะคะ เป็น sunscreen นะคะ เป็นกันแดด เป็นขนาดเล็กอะค่ะ อันนี้น่าจะกี่มิลลิลิตรได้ 8 กรัมนะคะ อันนี้ 8 กรัม ก็เกดอาจจะชอบใช้กันแดด 2 อัน สมมติว่าอันนึงอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ไปไหนก็ทาเบาๆ ก็จะเอาใช้หลอดเล็ก นี่ก็คือสิ่งที่เกดซื้อมาในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ หมดเยอะไปเหมือนกันก็คือปวดหัวเลยแบบไม่คิดว่าจะซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปเกดจะมีอวยพรด้วยนะคะแต่วันนี้ไปแล้ว ค่ะทุกคนงั้นเกดก็ถือโอกาสดีนะคะ อวยพรปีใหม่สำหรับทุกคนเลยสำหรับปีหน้านะคะ ปี 2564 หรือปี 2021 นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ทุกคนมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาในปีนี้นะคะ ขอให้ปีหน้าเนี่ยเจริญงอกงามนะคะ ไม่เจออุปสรรคแบบนี้อีกแล้วนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ้ยโชคไม่ดีเลยที่ผ่านมาก็คือคุณไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะ หลายๆคนประสบภัยเหมือนคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบเหตุการณ์เหมือนคุณทุกคนเลยนะคะ เกดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็สำหรับปีหน้าขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตเหมือนกับเกดเกดก็ขอให้ตัวเองเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ก็ปีนี้นะคะ ก็ให้มันผ่านพ้นไปค่ะ เจอกันใหม่ในปีหน้าเนาะสำหรับวันนี้เกดไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ